มึงสังเกตไหมเดือนคู่เดือนดาวคู่ดาวเนี่ยโบราณเขาว่ากันไว้นะเพื่อนนะว่าผู้หญิงเนี่ยจะห่อผ้าห่อผ่อนหนีตามผู้ชาย ดูดิ
เฮ้ย หรือว่าคืนนี้น้ำค้างจะห่อผ้าห่อผ่อนมาอยู่กับกูวะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
อ้าวไอ้ขอดอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ
ไม่รักมึงหรอก
วันนี้กูยังไม่คิด
โธ่
มาแล้วครับนี่
เลยว่าน้ำค้างจะทำแบบนี้กับกู ค้างคิดถึงน้ำค้างจังเลย
สนุกไหมล่ะมึงอะ อะไรกันวะ แม่งเอาซะอีกที
น้ำค้าง นี่น้ำค้างนี่
เฮ้ยค้างนี่หว่ากูจำตูดได้
น้ำค้างบ้านพี่อยู่นี่น้ำค้างพี่ขุนอยู่นี่รอพี่ก่อน
ค้าง ไปลองกูด้วย
น้ำค้างรอพี่ก่อน
กูวิ่งไวไม่ได้
เหรอ
เขาจะมาแล้วเสียป่านนี้ยังไม่มาเลยเนี่ย
ตอนนี้เสี่ยคมมารอน้ำค้าง
ผมรอน้ำค้าง น้องยังไม่มา นี่ก็ใกล้ เวลา ตีสอง
ดูเนี่ยลิเกเลิกตีสี่ร้องเงี้ย
ผมได้แต่เมื่อ คอยมอง หรือใจของน้องแปรผัน
น้ำค้างรีบเร่งไม่แกล้งหกร้อง กลัวเสียอาคมจะคอย เสียขา น้ำค้างมา
เฮ้ย
ลืมตายแล้วตายแล้ว
อย่าแกเข้ามาจะจะมีพระอย่า
น้ำค้างค่ะ
อ๋อคุณน้ำค้างนี่เอง
น้ำค้างไม่ได้ออกมาจากปล่องเมนนะคะ อ้อมหลังเมนมาค่ะเสีย
ทำไมคุมผ้าคุมขนแล้วเขาผมกลัวแย่เลย
เดี๋ยวคนเห็นค่ะเสีย
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้อันนี้ของคุณน้ำค้างใช่ไหมครับ
น้ำค้างรีบเร่ง
ได้เวลาพอดีเลยครับ
ไม่แกล้งหกร้อง กลัวเสียอาคมจะคอย
ไม่นานครับ
กลัวต้องโหยหา ภาระคอยความฝันจะลอยแปลพัน ครั้งขอ ลาแล้วบ้านทง
แล้วไปอยู่ เมืองกรุงด้วยกัน
เชิญครับผมรถอยู่ทาง
เสีย
เชิญครับ
ด้านนู้นครับ
บ๊ายบาย
ระวังตกรถครับ
น้ำค้าง
เฮ้ยข้าไหนข้าเสียพี่
เชิญ
น้ำค้างรอพี่
กัน
ส่วนด้านกับ
ก่อน น้ำค้างรอพี่ขุนก่อนน้ำค้าง
ตามมาแต่ไม่ทันครับน้ำค้าง
กลับมานี่ก่อนน้ำค้าง
ขึ้นรถเบนซ์เดินทางเข้ากรุงเทพไป